แพงกว่า ปีสองเก้า รับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยบาท สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านนะฮะผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญ ปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่สิบ เอฟ ซี ฮะ เอฟ ซี ฮะใครที่มีแบบนี้นะใครที่มีแบบนี้ป.ปลารับซื้อ เหรียญละห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียว นี่คือเหรียญ หนึ่งบาทปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่เหรียญสมัยรัชกาลที่สิบ อ่ะไม่ต้องดูอะไรมาก เอฟ ซี ฮะขอให้ตั้งด้านก้อยหรือ อ่ะพลิก ดูด้านหน้าหากด้านหน้ากับด้านหลัง <coughs> รูปแบบพระเศียรตรงแบบนี้ เอฟ ซี ฮะป.ปลารับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทไม่ว่าจะตั้งด้านหน้าพลิกมาด้านก้อยด้านหลังหรือว่าจะตั้งด้านหลัง พลิกไปด้านหน้า เอฟ ซี ฮะขอให้เป็นพระเศียรตรงเท่านั้นป.ปลารับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียว ขณะที่เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านี้เราพูดถึงรูปแบบพระเศียรในรูปแบบของช่อฟ้าสั้น เอฟ ซี ฮะเนี่ยนะช่อฟ้าสั้น ขณะที่เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ช่อฟ้าสั้นเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่หนึ่ง มีจำนวนน้อยที่สุด ในจำนวนหลายๆปีพศ ของเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้า เอฟ ซี ฮะนะขณะที่เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าณปัจจุบันวันนี้ เอฟ ซี ฮะหากผ่านการใช้งานแล้วก็ซื้อกันตามสภาพ เคยเริ่มต้นกันเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบยังมีเลย เอฟ ซี ฮะนะผ่านการใช้งานหลังจากนั้นก็มาสองร้อยหากไม่ผ่านการใช้งานจริงๆผิวไฟเดิมๆจัดๆราคาจะอยู่เพียงประมาณเหรียญละสามร้อยบาทเท่านั้นเองสำหรับหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้ารูปแบบช่อฟ้าสั้น สูงสุด เอฟ ซี ฮะเพียงเหรียญละสามร้อยบาทเท่านั้นเองใครที่มีประปารับซื้อนะฮะแต่ว่า เอฟ ซี ฮะ สำหรับ พระเศียรตรง สำหรับพระเศียรตรงเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะ ป.ปลารับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท เหรียญละห้าร้อยบาท ที่จริงมียอดจำนวนการผลิตเยอะ เอฟ ซี ฮะสำหรับหนึ่งบาทสมัยรัชกาลที่สิบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพียงแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ <coughs> มีการปั๊มผิดพลาดในรูปแบบพระเศียรตรงนะใครที่มีพลิกดูด้านหน้าด้านหลังเป็นพระเศียรตรง เอฟ ซี ป.ปลารับซื้อเหรียญละหกร้อย ถ้าหากเป็นปีสองเก้า ป.ปลาก็รับซื้อเช่นเดียวกัน สูงสุดเหรียญละ ห้า อา สามร้อยบาทเท่านั้นเอง เราจะเปรียบเทียบเห็นว่า เอฟ ซี บางครั้งเหรียญที่มียอดจำนวนการผลิตออกมาเยอะใช่ไหมฮะอย่างเหรียญเนี่ย ขอแค่ เอฟ ซี เป็นคนช่างสังเกต ลองหมุนดูรอบเหรียญตั้งด้านก้อยพลิกไปด้านหัว เอฟ ซี ฮะ ตั้งด้านก้อยพลิกไปด้านหัว หรือจับด้านหน้าหรือด้านหัวนะพลิกไปด้านก้อย เอฟ ซี ฮะขอให้เป็นรูปแบบพระเศียรตรงแบบนี้แบบนี้เท่านั้น เอฟ ซี ฮะปะป่ารับซื้อนะ เหรียญละห้าร้อยบาทเอาง่ายๆเลยว่ารูปแบบพระเศียรตรงนั้นราคาแพงกว่า เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าใครที่มีนะฮะเอาสรุปคือ รูปแบบพระเศียรตรงนะถ้าเป็นชนิดราคาอื่นปีพศอื่น เอฟ ซี ฮะขอเป็นเหรียญหมุนเวียนก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาก่อนนะใช่ว่าจะเกิดขึ้นเฉพาะเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สมัยรัชกาลที่สิบเท่านั้น เอฟ ซี ฮะก็จะเป็นตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามหรือหกสี่ หกห้า หกหกเหรียญหนึ่งบาท เอฟ ซี ฮะนะของพ่อหลวงรัชกาลที่สิบนะลองพลิกดูกันสักนิดนึงหรือเหรียญอื่นๆก็แล้วแต่นะลองพลิกดูหากด้านหน้าด้านหลังตรงกันสงสัยยังไง เอฟ ซี ฮะแอดไลน์เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็ติดต่อกับแอดมินช่องของปอปาเดี๋ยวแอดมินก็ใช้รายละเอียดไปอ่ะรูปแบบพระเศียรตรงแบบนี้ เอฟ ซี ฮะเป็นปั๊มผิดพลาดค่อนข้างหายากกันเลยทีเดียวตรงเป๊ะแบบนี้ปอปารับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทขณะที่ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากอันดับที่หนึ่งของเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียน เอฟ ซี ฮะปอปารับซื้อสูงสุดนะเอาเริ่มต้นก่อนไหมเริ่มต้นเหรียญละร้อยกว่าบาทนะไม่ผ่านการใช้งานสูงสุดก็เหรียญละสามร้อยบาทใครที่มีนะฮะชอบฝาสั้นนะโอเคเนาะสองเหรียญนี้สรุปคือซื้อทั้งสองเหรียญเลยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบพระเศียรตรงนะปีพศอะไรก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันปอปารับซื้อเหรียญละห้าร้อยบางรุ่นบางที่ราคาราคาสูงกว่านี้ด้วยก็ต้องมาส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันก่อนเดี๋ยวแอดมินก็จะชี้แจงไปเองอ่ะหรือหนึ่งบาทปีสองเก้าปอปารับซื้อ เริ่มต้นที่เหรียญละร้อยกว่าบาทใช้คำว่าร้อยกว่าดีกว่าเพราะเหรียญผ่านการใช้งานมาบางครั้งก็สุดเยอะนะไปสูงสุดนะปีสองเก้าไม่ผ่านการใช้งานนะ รับซื้อสูงสุดเหรียญละสามร้อยบาทโอเควันนี้เราพูดถึงรูปอ่ารูปแบบอ่าช่อฟ้าสั้น เอฟ ซี ฮะใครมีช่อฟ้ายาวก็มาตกลงราคากันโอเคเนาะรับซื้อทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าพระเศียรตรงหรือว่าหนึ่งบาทปีสองเก้า ช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี ปปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วเนาะอ่ะใครที่มีฮะก็สามารถติดต่อช่องของปปามานะอ่ะติดต่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอ่าเห็นไหมฮะวางไว้ใต้คลิปวิดีโอหัวมุม เอฟ ซี ฮะขวามือ เอฟ ซี ใช่ไหมนั่นแหละ ช่องทางการติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง หรือไม่ก็ ไลน์เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สาม เจ็ด แปด สอง สอง คลิปหน้าพบเจอกัน เอฟ ซี ฮะคลิปนี้ สวัสดีครับ